สวัสดีครับ นี่ มาทงนาครับ มาเบิ้งให้เขามาเบิ้งหน้าเขา หน้าเขาเมื่อคืนฝนตกครับก็เลยอยากมาเบิ้งว่าน้ำมันไหลบ่เนาะ น้ำกับ พอได้มีอยู่เด้ครับน้ำ พอได้ขังเขาอยู่ น้ำ นี่ครับทุ่งให้ทุ่งนาครับ นี่ครับ เป็นไงครับบรรยากาศ พอแอมเต็มนี่ครับแดดกับบ่ฮ้อนปานใด พอแอมเต็ม หน้าขาวเขียวกระจีเต็มธงเลยครับเดี๋ยวสีให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับสีแผ่นให้เบิ่ง ธงใหญ่ๆ ครับ